เดี๋ยววันนี้เราจะไปทำ Passport ใหม่นะครับ เพราะว่า Passport เรา หมดอายุ โอ้โห หมดอายุแต่ปี สองพันยี่สิบอะ ซึ่งเราไม่ได้ไปทำเล่มใหม่หรือว่าไป ไว้นานแล้วเนี่ย เพราะว่ามันอยู่ในช่วงโควิดด้วยเราก็ไม่ได้ไป เที่ยวที่ไหนเลยนะครับ พอดีมีโอกาสแล้วก็โควิดก็ ไม่ค่อยเยอะเหมือนแต่ก่อน แล้วเราก็มีโอกาสจะได้ไปท่องเที่ยวบ้าง เราก็เลยอ่ะไหนๆก็ นั้นแล้วเราก็จะไปทำ Passport ไว้ ครับ บวกกับพอดีช่วงนี้ทางรัฐบาลเขามีโปรโมชั่นนะ พอดีเราไปเจอมา ในช่วงวันที่ สามถึงสิบสาม มกราปีนี้นะ อ่าเขาจะมี การลดค่าธรรมเนียมสำหรับ คนที่จะไปทำ Passport ด่วน ก็คือ ปกติมันจะอยู่ที่ สามพัน บาทสำหรับเล่ม ห้า ปีนะ สามพันห้าร้อย บาทสำหรับเล่ม สิบ ปี อ่าแต่วันนี้เขาลดเหลือให้แค่ หนึ่งพัน และก็ หนึ่งพันห้าร้อย บาทนะครับ ก็ ใน หนึ่ง วันเนี่ย เขาให้แค่ หนึ่งร้อย คิวต่อวันนะ เราต้องรีบไปแต่เช้าหน่อยแล้วกันนะครับ ยกเว้นวันหยุดราชการคือไปไม่ได้นะ โอเค ส่วนผมก็จะไปที่ อเวนิวพัทยานะครับ ก็ผมอยู่ใกล้แถวนี้ ก็เดี๋ยวผมก็จะไปไปดูว่าเขาทำกันยังไง ด่วนยังไงนานไหม เดี๋ยวเราก็จะเอามาพูดให้เพื่อนๆฟังหรือมารีวิว เดี๋ยวไปเจอกันเลย เราก็เดิน มาถึงอเวนิวแล้วนะครับอเวนิวศูนย์การค้าพัทยาที่ที่เราจะมาทำ Passport กันนะ เดี๋ยวเราไปดูกันว่ามีคนเยอะไหมวันนี้ เนี่ยเดี๋ยวเราต้องกรอกแบบฟอร์มเนี่ยครับ อ่าแบบฟอร์มที่เราจะขอเป็นสิบปี นะครับทำ Passport สิบปีก็กรอกแบบฟอร์มเสร็จเดี๋ยวเราก็ขึ้นไปต่อแถวต่อนะเดี๋ยวเรากรอกแบบฟอร์มก่อน ได้มาแล้วนะครับ Passport อ้าวไม่ใช่ครับใบเสร็จใบเสร็จครับก็คือใบเสร็จที่เราจ่ายตังค์ อ่าผมมาทำที่ศูนย์พัทยาเวนิวก็ใช้เวลาประมาณอ่า มาทำมาถึงเก้าโมงก็เสร็จประมาณสิบโมงครึ่งก็ประมาณชั่วโมงครึ่งนะครับเราก็เสร็จแล้ว อ่าแล้วก็อาจจะอธิบายในเรื่องของโปรโมชั่นของรัฐบาลหน่อยที่เขาบอกว่า อ่า สามพัน สามพันห้า ลดเหลือ หนึ่งพัน หนึ่งพันห้าร้อย นะคืออะไรครับก็เขาจะลดให้เฉพาะแบบด่วนพิเศษนะครับแบบด่วนพิเศษปกติด่วนพิเศษเนี่ยคือเขารับภายในวันนั้นนะเขาอ่าจะต้องจ่ายตังค์ สามพัน สำหรับห้าปี สามพันห้าร้อย สำหรับสิบปีแต่วันนี้เขาจ่ายแค่ หนึ่งพัน แล้วก็ หนึ่งพันห้าร้อย บาทแต่ต้องไปรับที่ แจ้งวัฒนะสถานกงสุลแจ้งวัฒนะนะซึ่งอยู่ที่กรุงเทพภายในวันนี้เท่านั้น ก็เดี๋ยว คลิปนี้วันนี้เราก็เอาไว้แค่นี้ก็ฝากเพื่อนๆ กดติดตามกดไลค์กดแชร์กด subscribe เราด้วยถ้าชอบคลิปแบบนี้นะก็เดี๋ยวไว้เจอกันคลิปหน้าบ๊ายบาย